สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะกล้วยค่ะ เราจะมารีวิวนะคะ เป็นเอี๊ยมยีนนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะ สี่สิบห้ากิโล ราคา หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าค่ะจำนวนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะ ตกตัวหนึ่งประมาณการอยู่ที่ หกสิบบาทนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
ใช่ค่ะหกสิบบาทลูกค้าจ๋าเป็นเอี๊ยมยีน
ค่ะ
อาจจะมีทั้งเป็นทรงกางเกง
โอ้ ค่ะ
ทรงกระโปรงนะคะลูกค้าจ๋าค่ะคะมาเลยเน้นเป็นผ้ายีนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
อ่า
เอาสวยเด้อ
เป็นทั้งแบบว่าแบบสั้นแบบยาวเลยนะคะคะคะมาให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อันนี้เราประมาณการก่อนนะคะ ว่าประมาณ แปดสิบถึงร้อยเนาะเดี๋ยวยังไงเรานับอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะอุ้ยเป็นแบบนี้อุ้ยสวย
สวยเป็นเอี๊ยมนั่นแหละ
เอาคือเท่แท้ลูกค้าจ๋าแบรนด์หรือเปล่า
เป็นเอี๊ยมอุ๊ยเอี๊ยมยาว
แบรนด์หรือเปล่าไม่แน่ใจลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะ
แบรนด์ไหมคะน้ำคะ อ่า เดี๋ยวให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่ง ใช
ต้นทุน่ต่อตัวหกสิบบาทยิ่งเป็นเอี๊ยมสามารถทำราคาได้ค่อนข้างดีนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปขายร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ อ่า
สองร้อยค่ะสองร้อยห้าสิบได้เลยอุ้ยยิ่งแบบนี้พี่กล้วยจ๋า
สวยเลย
สวยเด้อ
น่ารักน่ารักนะคะ
เท่เลยนะคะ
เอาก็สวยแท้ก็เท่แท้นะคะลูกค้าค่ะ แล้วก็ใส่แบบว่าเสื้อยืดสีขาวข้างในนะคะน้ำค่ะรองเท้าผ้าใบนิดนึง
อ่ะได้ ได้นะคะลูกค้าจ๋าเอาขามาเลยค่ะลูกค้าจ๋าขาสั้นขายาวนะคะเป็นกระโปรงนะคะลูกค้าจ๋าขาเดฟขาม้าขาปล่อยขาบานขามาเลยนะคะในนี้นะคะเน้นเป็นเอี๊ยมยีนนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าน่ารักเลย ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ อุ๊ย สวยแท้สวยอยู่เด้อ
เอาสวย
น่ารักนะคะลูกค้าค่ะอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีทั้งเป็นแบบว่าผ้านิ่มๆนะคะ มีทั้งแบบว่าเป็นเดนิมเนาะทั้งเดนิมทั้งยีน
อันนี้จียูนะคะลูกค้าจ๋า จียูนะคะ
จี ยูไหมคะน้ำค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยใครที่สนใจสามารถ F ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะมีแค่หนึ่งตัวอย่างแล้วก็หนึ่งกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งตัวอย่างและหนึ่งกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ อ่า
F ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลย
เท่านั้นเท่านั้นใช่
หมดแล้วหมดเลยนะคะอุ้ยสวยเด้อ
ค่ะ สวยอยู่ดิ
สวยเลยลูกค้าจ๋า
สวยนะคะลูกค้าค่ะ งานก็ค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องเบนเนาะจะดูยากๆนิดนึงลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าคัดแยกอีกทีหนึ่งเอาเท่เถอะลูกค้า
อ่าอาจจะมีบ้าง ค่ะ อ่า สวยเนาะ
มัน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 ไม่ใช่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ยาวไปด้วยนะหนูว่ามันพอดีนะคะ
เป็นแบบห้าส่วนนะคะ
อันนี้อย่าเทียบไซส์อะเทียบแค่ความยาวเทียบแค่ความยาวนะเทียบไซส์น่าจะใส่ไม่ได้ค่ะรู้ๆกันอยู่นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ
อ่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะเทียบแค่ความยาวนะคะลูกค้าจ๋าพอดีนะ
อ่า พอดีพอดีนะคะ
พอดีนะคะลูกค้าจ๋าเอาสวยเด้อลูกค้าจ๋า สวยเลยแนะนำแนะนำค่ะต้นทุนหกสิบบาทหกสิบบาทเท่านั้นหกสิบบาทบาทว่าซั่น
ค่ะ ต่อตัวหกสิบ บาทต่อตัวเท่านั้นอ่าน้ำของพี่ก็มี
หกสิบบาทนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยคุ้มอ่ะ
จี ยู ก็มีพี่ก็มี
อ่ะจี
นี่เด้นะคะ
ยู ก็มา
ลูกค้าค่ะ อ่าถ้าอย่างเอี้ยมยาวนะคะ ไปขายสามสี่ร้อยห้าร้อยได้เลยนะคะต่อต่อตัวนะคะลูกค้าค่ะ
ได้เลย
ถ้าเป็นงานสั้นเนาะประมาณร้อยร้อยห้าสิบนะคะลูกค้าค่ะสองร้อยนะคะร้อยเก้าเก้าก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆเลยนะคะผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้แจ้งไว้เลยเนาะนี้มีชำรุดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะแบบว่าไปเย็บติดกันนิดนึงหรือว่าหาตัวนี้มาใส่ใหม่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อ่า ค่ะ ซ่อมแซมนิดนึงนะคะอุ้ยสีดำก็มี
ใช่ค่ะ แต่แต่ว่าเพิ่งเห็นตัวเดียวนะที่แตกนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยลูกค้าไปดูทีหนึ่งเนาะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เสียหายก็มีเจอนะคะ
ค่ะ อ่าเราอาจจะไม่ดูละเอียด อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างอุ้ยสีดำ
ใช่ค่ะอุ้ยนี่เป็นชุดหมีเด้อของผู้ชายนะของผู้ชายนะคะ
ยี่ห้อชุดหมีเหรอ
มีชุดหมีมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
อ่าอันนี้ไปยังไงมายังไงอ๋อเขาเป็นซิป
อะไรคะ
เขาเป็นซิป
อุ้ยนี่น่ารักพี่กล้วย
ยังไงคะ
อันนี้น่ารักจังเลย
เอาเพื่อแอบเบลแท้
สาววัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นนะคะลูกค้าจ๋าน่ารักน่ารักนะคะแบบนี้นะคะ
ได้เลยนะคะอุ้ยน่ารักน่ารักอ่าสวยเลย
สีเข้มสีอ่อนมีมาค่ะลูกค้าจ๋าสีซีดมีมาหมดนะคะลูกค้าจ๋าในนี้นะคะเหมาะมากนะขายทุกตลาดค่ะลูกค้าจ๋าตลาดทั่วไปตลาดออนไลน์ตลาดแบบว่าตลาดนัดตลาดคลองถมได้หมด
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
ยิ่งเป็นผ้ายีนแบบนี้ใครๆก็ใส่
อ่าใครใคร
ไม่เชยนะ ไม่มีเชยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่งานยีนใครๆก็ต้องมีใครๆก็ต้องใส่นะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะแนะนำแนะนำค่ะสินค้ามีไม่เยอะด้วยหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ค่ะ แมนค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นผ้ายีนเดนิมเด้อสวยเด้อลูกค้าจ๋า
อ่า ใช่ไหมคะ
สวยเลย
อุ้ยยังคือแท้แท้นี่
เอา
ป้าเป็นชุดหมีชุดช่างไปเลยนะคะลูกค้าค่ะโอ้อย่างหล่ออย่างเท่เลยนะคะ
เป็นชุดหมีนะคะ ใช่ค่ะมีปนมาเนาะสองสามตัวนะคะลูกค้าจ๋ามีปนมานะคะ
ค่ะ อ่ะนี่เลยนะคะอุ้ยสวยอะเท่เท่บางคนหาแนวนี้ล้วนก็มีนะคะลูกค้าค่ะอ่ะแนวนี้เขาเรียกว่างานแนววินเทจแนววินเทจนิดนึงนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะบางท่านก็ใส่นะคะลูกค้าจ๋าสวยๆเก๋ๆแบบนี้ค่ะต้นทุนหกสิบบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ค่ะ
จำนวนตัวนะคะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวนะคะลูกค้าจ๋าราคา หกพัน บาทเท่านั้นนะคะเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าเอาสวยอ่ะ
อ่า น่ารักอยู่เดี๋ยวนี้
ได้เลย
น่ารักเลยนะคะลูกค้าค่ะอันไหนข้างหลังอันไหนข้างหลัง
อาจจะมีเป็นสีแปลกๆมาบ้างอย่างเช่นสีขาวตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าแต่ยังเป็นโครงเนื้อผ้ายีนนะคะลูกค้าจ๋าเป็นของจี
นี่บอก อ่า อาจจะมี ใช่ค่ะ
ยูเด้อ จี ยู นะคะสวยเลย
แมนอ่ะที่เราเจอก็จะเป็น จี ยู นะคะที่เจอไปนะคะ
ใช่ค่ะแนะนำค่ะลูกค้าจะขายได้ทุกกลุ่ม
ใช่ค่ะขายได้ทุกตลาดเลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นราคานะคะขึ้นอยู่กับแต่ละตลาดของลูกค้าด้วยนะคะ
นะคะ สวยเลย ใช่ค่ะ
ต้องไปดูตลาดอีกทีหนึ่ง
บางกลุ่มอ่าขายออนไลน์อาจจะแบบว่าซักรีดทำความสะอาดเนาะลูกค้าจะอาจจะอัพราคาได้ค่อนข้างสูงสามร้อย
ค่ะ จ้ะ
สี่ร้อย ห้าร้อย อาจจะอัพราคาได้นะคะขายตลาดนัดค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าเน้นขายหมดเร็วไปไวนะคะลูกค้าจ๋าสองร้อยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ่า ค่ะ
สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ
ค่ะร้อยเก้ากงร้อยเก้าเก้านะคะลูกค้าค่ะก็ราคานี้นะคะราคาทั่วไปนะคะทั่วไปร้อยเก้าเก้าสองร้อยสองร้อยห้าสิบนะคะ
ได้หมด ใช่ค่ะ ได้หมดนะคะ โอนาวีค่ะ ใช่ค่ะอุ้ยสวย
อุ้ยน่ารักแท้น่ารักแท้อันนี้เป็นจัมเหรอคะเป็นจัมเหมือนจัมจัมจัมยีนนะคะ
ใช่ค่ะเหมือนมีปนจำมาด้วยเนาะแต่สวยๆค่ะอุ้ยนี่สวยจังเลยลูกค้า
อ่า นะคะ
อ่
จ๋า
สวยนะ
า พี่ชิติพัฒน์นะคะ
ค่ะ
จองครับ หมายถึงจองกระสอบนี้นะคะพี่
อ่า ใช่ไหมคะรับกระสอบนี้เลยใช่ไหมคะลูกค้าค่ะจองกระสอบนี้เนาะพี่อะไรนะคะ
พี่ชิติพัฒน์ใช่ไหมคะ
อ่านะคะ
อ่าพี่ชิติพัฒน์รับเป็นกระสอบนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยว confirm ให้หนูนิดหนึ่งนะเดี๋ยว
อ่า
confirm ให้น้ำนิดหนึ่งนะคะถ้ารับเป็นกระสอบนี้แจ้งได้เลยว่ารับเป็นกระสอบเอี้ยมยีนที่รีวิวนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเก็บไว้ให้เลยสามารถทักหาแอดมินก็ได้หรือว่าแอดอ่าทักหาพนักงานขายที่ขายประจำอยู่แล้วก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าอุ้ย่สวยเด้อ
นะคะ ค่ะ อ่า ใช ค่ะ สวยนะคะแนะนำเลยแนะนำเลยนะคะแบบยาวค่อนข้างเยอะเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบยาวนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะ
สวยเลย ใช่ค่ะ สินค้ามีไม่เยอะนะคะลูกค้าจ๋าถ้าพี่อะไรนะ
ชิติพัฒน์
ชิติพัฒน์รับเป็นกระสอบนี้แล้วเหลือเป็นอีกกระสอบเต็มแค่อีกหนึ่งกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าใครรับสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าหมด่แล้วหมดเลยเด้อ
ชิติพัฒน์นะคะ ค่ะ อ่าโอนาวี ใช ค่ะ ล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
สวยๆเลย นี่ก็เป็นโอนาวีนะคะลูกค้าจ๋า
เป็นโอนาวีปนมาใช่ไหมคะน้องคะอ่ะนี่เลยนะคะค่าค่ามาให้เลยนะคะในกระสอบ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ นี่มันจะเป็นแบรนด์ของทางเขานะคะอ่ะให้ตากล้องดู อ่ะนี่เลยนะคะ
อันนี้เดี๋ยวแจ้งพี่แจ้งนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋ามีเป็นชุดหมีปนมาค่อนข้างหลายตัวนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่า
ค่ะ อ่าค่ะค่ะมา
สามารถไปทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋า
ใช่
อ่ะสวยๆเลย
ค่ะอุ้ยสวยอยู่สวยอยู่นะคะลูกค้าค่ะคุ้มนะคะคุ้มสำหรับหมวดนี้นะคะสี่สิบห้ากิโลราคาเพียงแค่หกพันบาทเท่านั้น
หกพันบาทเท่านั้นนะคะ
นะคะลูกค้าค่ะคุ้มมากๆ
มีไม่เยอะด้วยนะคะลูกค้าจ๋าจะหมดแล้วเด้อใครที่สนใจสามารถ เอฟเข้ามาได้เลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะหมวดนี้เน้นย้ำอีกรอบนะคะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยเหลือเป็นกระสอบเต็มอีกหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ค่ะ อ่าเท่านั้นเองสินค้ามีมาไม่เยอะนะคะลูกค้าค่ะอ่ะอันนี้ก็โอนาวีอีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่สวย นี่แต่งขาดนะคะลูกค้าจ๋านี่แต่งขาด
นะจ๊ะนะจ๊ะนะคะมีทั้งแบบสั้นแบบยาวแต่ที่ดูกระสอบนี้แบบยาวจะดูเยอะกว่านะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ แบบยาวยิ่งทำราคาได้ค่อนข้างดีนะพี่กล้ว่ยจ๋าหนูว่านะคะ
ใช ค่ะได้ดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะโอ้สวย
ยิ่งช่วงนี้นะคะทำราคาได้เลยนะคะลูกค้าคนกำลังฮิตกัน
ใช่ค่ะ
ฮิตใส่กันนะคะลูกค้าค่ะ
เริ่มกลับมาฮิตนะคะลูกค้าจ๋าเริ่มกลับมาฮิตอีกแล้วนะคะสำหรับเอี้ยมยีนของเรานะคะสวยๆแบบนี้ค่ะ
อ่า
แนะนำนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ โอ้ย
อ่ะหลากหลาย
อ่ะ
สึกคอแห้ง
อ่ะ ไปน้ำพี่ไปแล้วนะคะ
อ่ะ โอเคค่ะ
น้ำไม่ไปพี่ไปก่อนเลยนะคะน้ำค่ะ
เรารีวิวกันประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่าให้ดู ไม่เข้าข่าวเราเกือบหมดแล้วนะคะน้ำค่ะเกือบหมดแล้วนะคะเดี๋ยวทวนรายการให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หมวดนี้จะเป็น เยี่ยมยีนนะคะลูกค้าค่ะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะสี่สิบห้ากิโลราคา หกพัน บาทนะคะจำนวนชิ้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ชิ้นนะคะตกชิ้นหนึ่งเพียงแค่หกสิบบาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ